หรือติดปีกยังหรือติดบั๊ก
scope ไกลยังไม่มีเลยมั้งสูงสุดคูณ 3
เอาช่องเต่าอ่ะเอา
The Turtle Channel ครับผม สนุกไหมสนุกสิครับ เปลี่ยนรถไง ผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับสีแดงเลยวะ
อืม
<laughs> เบื่อ
ไอติมจ้าไอติมจ้า
ไอติม
ไอรถคันเมื่อกี้มันแต่หมดหรือไงเหรอ
ขายไอติมก็มา
เนี่ย airdrop ขวามือเห็นปะเต๋อนู่นนะไกล
ไหน
ๆนู่นน่ะขวามือทิศ W อ่ะ300 400เอ้ย300 345นู่นน่ะเห็นไหมลอยอยู่ไหนเห็นไหมหลังคือหลังเขา กลัวไม่รอดแล้วเนี่ย
345ทำไมรถตู้มันเหมือนมันไม่มีนี่เหรอตัวถ่วงน้ำหนักเหรอ
อืม
เป็นรถมันเหมือนเบาๆอ่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเอิร์ธด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาใหม่ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เอิร์ธพี่เอิร์ธป่ะ น่าจะอายุมากกว่าผมมั้ง ขับรถกลาง red zone อีกแล้ว
อื มเหมือนสมรภูมิมาก
19
อ๋อโอเค น่าจะ
19หรือ17วะ17มั้ง
ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน สวัสดีครับเอิร์ธ
เอ้ย 19หรือ19 19เรียนมหาลัยต้อง19เออ
ไอสัตว์กูฟาร์มมาตั้งนาน
โอ้ อุตส่าห์รอที่ดอกมา แม่งเอ้ย จบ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  โอ้โห
แม่งเอ้ยแล้วเสียง subscribe เข้าไม่โคตรเข้ากับฉากเมื่อกี้เลยใช่ไหม
โอ้โห ขับรถบนดวงจันทร์เหรอพี่เนี่ย โอ้ยมามามา เต่าดิฟมาเต่า
เต่า รถระเบิดเลยระเบิดไปที่ไหน
วันนี้ silver 4แล้วพี่
สวัสดีครับบิ๊กคิง
ไม่ทำอะไร silver 4แล้ว
สวัสดีครับบิ๊กคิง